น่าจะเป็นท่านนักข่าวผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร นะครับเป็นเสียงผู้หญิง นะครับด้วยความดีใจหรือยังไงนะครับโทรมาหาผมผมก็เพิ่งลงจากเครื่องนะครับทานข้าวเสร็จ ยังปรับตัวไม่ได้เลยก็บอกว่า ประเด็นก็คือศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง นะครับ ให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอส ไอ นะครับเท่าที่ผมดูจากข่าวที่ส่งมาให้ผมนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยัง จำไม่ได้ทั้งหมดเลยครับว่าผมพูดคุยอะไรไปบ้างนะครับแต่ดูจากภาพข่าวที่ ผมเชื่อเข้าใจได้ว่านะครับพูดคุยโทรศัพท์ นะครับสิ่งที่ผมถือว่าไม่สมควรก็คือพูดคุยก็คือพูดคุยไม่น่าจะต้องไปอัดคลิป แล้วไปออกข่าวนำเสนอ ถ้าบอกผมก่อนว่าจะอัดคลิปเพื่อเสนอข่าวผมจะใช้คำพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าพูดคุยกันในลักษณะหนึ่งนะครับเป็นการ คุยกันธรรมดาผมก็พูดไปตามภาษานะครับอันนี้ต้อง มาวันนี้ผมจะมา ขอโทษนะครับที่ผมพูดไปทำให้สังคม เข้าใจว่าผมนะครับเป็นคนก้าวร้าวหรือจะเป็นอะไรลักษณะใดนะครับไม่เคารพในองค์กรหรือยังไงก็แต่อันนี้ต้องขออนุญาตบอกว่า ผมไม่มีจิตใจที่จะเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นการแถลงข่าวผมทุกครั้งผมจะเคารพในองค์กรทุกองค์กรอันนี้ต้องขอโทษสังคมจริงๆถ้าข่าวนั้น ได้เผยแพร่ไปที่ไหนก็ตามนะครับแล้วผมก็ไม่ถือโทษโกรธผู้ที่อัดคลิปนะครับ ถึงแม้ผมจะมองว่าเป็นการผิดจริยธรรมของสื่อมวลชน นะครับผมพร้อมที่จะให้ข้อมูล แต่การให้ข้อมูลท่านต้องเปิดเผยว่าท่านจะอัดคลิปท่านจะสัมภาษณ์ท่านจะเชิญไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนช่องไหนอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะตอบให้นะครับงั้นประเด็นวันนี้ผมก็อยากจะมาชี้แจงนะครับแล้วก็มาขอโทษ โดยเฉพาะ คณะกรรมการการเลือกตั้งที่ผมดูจาก ส่งมาให้ผมเนี่ยมันในลักษณะ ผม คือทุกเรื่องเนี่ยผมพร้อมที่จะพิสูจน์สวทุกท่านก็พร้อม